ด่วนมนุษย์ต้องย้ายประเทศเพราะโลกร้อนแล้ว นี่ไม่ใช่พาดหัวข่าวจากอนาคตนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นแล้วในวันนี้ ตอนนี้มีคนต้องย้ายประเทศ ไม่ใช่เพราะหนีสงคราม แต่เพราะหนีโลกร้อน หนึ่งในสถานที่ที่กำลังเผชิญความจริงข้อนี้อยู่ตรงหน้า คือประเทศเล็กๆ กลางมหาสมุทรแปซิฟิกที่ชื่อว่าทูวาลู สวัสดีครับ ผมแซค ธนินวัฒน์360 องศาจาก EarthStation หรือสถานีรักโลก ผมเห็นข่าวนี้จากสำนักข่าวรอยเตอร์ส ช่วงต้นเดือนธันวาคม 2568 เป็นข่าวที่ทำให้ EarthStation ต้องหยุดดูและหยุดคิด เพราะมันไม่ใช่แค่ข่าวตัวเลข ไม่ใช่กราฟ หรือรายงานวิชาการ แต่เป็นข่าวของมนุษย์จริง ๆ ที่ต้องย้ายประเทศหนีเพราะโลกร้อน โดยที่มีอีกประเทศออกวีซ่าภูมิอากาศ เพื่อยอมรับการลี้ภัยโลกร้อนครั้งแรกของโลกโดยเฉพาะด้วย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้อยู่ที่ประเทศเล็ก ๆ ที่เป็นเกาะกลางมหาสมุทรแปซิฟิกที่ชื่อว่าทูวาลูครับ ประเทศนี้มีพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลเพียงไม่กี่เมตร และกำลังเผชิญปัญหาน้ำทะเลหนุน น้ำท่วมพื้นที่อยู่อาศัย รวมถึงน้ำเค็มรุกล้ำแหล่งน้ำจืดบ่อยขึ้นทุกปี ชาวทูวาลูจึงไม่ได้รับผลกระทบแค่บ้านเรือน แต่มันกระทบทั้งอาหาร น้ำดื่ม และความมั่นคงของชีวิตผู้คน และนั่นคือเหตุผลที่คนจากประเทศนี้เริ่มลี้ภัยโลกร้อนออกไปอยู่ประเทศอื่น ไม่ใช่เพราะอยากไป แต่เพราะอยู่ต่อแทบไม่ได้แล้ว